น้ำยาแกงใต้ค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มาพ้อจุนตอนเที่ยงค่ะ ตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่งค่ะ The time now 2:30 p.m. I'm going to have lunch. Last night I don't have dinner. เมื่อคืนจุนบ่ได้กินข้าวค่ะ จุนบ่อิ่ม เอ้ย จุนบ่อิ่มอะติ จุนบ่อยาก มัวแต่ต้มปลากาแล้วแกะเนื้อปลากา สิกินขนมจีนเนาะค่ะ น้ำยา เป็นน้ำพริกใต้อะค่ะ พริกแกงใต้ จุนก็ใส่ผักใส่อิหยังซี้ล่ะค่ะ คือแบบสูตรมั่วซั่วของจุนไป มันก็ไม่เชิงว่ามั่วหรอกค่ะ ใส่ให้หมดเลย เข้มข้นค่ะ <laughs> แซ่บยกหม้อ วางไว้พื้นค่ะ เพราะว่าจะได้ถูง่าย ว้าว เบิ่งเอาโลด นางงาม คันเวลาสิกินก็กินคักกินแน่จ้ะ กินโพดกินโพ แล้วเห็นเนาะค่ะเนาะ มา มา มากินค่ะ ผักหญ้าไม่มีค่ะ มีเท่าที่เห็น Come enjoy ค่ะ my lunch ขนมจีนจับกัวๆ ค่ะ ซื้อมาจากจอมเทียนค่ะ ขนมจีน มันเป็นอันพริกแกงอันใต้ค่ะ แล้วก็มันมีกระปุกของแกงพริกแกงค่ะ จุนก็เลยเอาใส่ของใต้ ข้นดีบ่จ้าพุ้นน่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูค่ะ ปลาทู ปลาทู with mackerel fish เห็นอยู่ดอกค่ะเนาะ ถั่วงอก อยู่ในถุง เด็ดเมื่อคืนค่ะ ว่าสิกินนะคะ เมื่อคืน อันนี้ก็ผักเก่าๆ ที่เหลือค่ะ จุนว่าสิกินเมื่อคืน บัดทีนี้มัวแต่อันนั่งแกะ นั่งแกะปากกา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สุดท้ายแล้วก็เลยบ่ได้กินจ้ะ ใบผักชีลาว Today I'm eating the rice vermicelli noodle with Southern style spicy fish soup. Yeah, fish soup. I use mackerel. ขอโทษหลายๆ จ้ะ อุ่นใหม่ยังเข้มข้นจ้า จูนบอกให้เลย ยิ่งอุ่นยิ่งเข้มข้น Cucumber เฒ่าแล้วตัวนี้ cucumber ก็ได้ ยามใดจะได้กินนางงาม สู้จะได้กินจ้ะ มาทีนี้ได้เวลา หยิบ นางงามจะหยิบ บักพริกโดด ตามเคย เตรียมไว้เรียบร้อยเมื่อคืนค่ะ สิเฮ็ด สิกินเนาะ วอเตอร์มิมอซา มองละครไป ต้มปลา แกะเนื้อปลาไป สุดท้ายบ่อยากกินจ้ะ บ่หิวเอาดื้อๆ เพราะว่าจุนกินก๋วยเตี๋ยว หว่าง 4-5 โมงแลงค่ะ มื้อนี้ฮ้อนคักค่ะ บ่เป็นหยังดอกจ้า ใส่แบบนี้ เพราะว่าก็สิฮู้อยู่ดอกค่ะ มันหน้าฮ้อนเนาะ เฮาก็บ่ได้ใส่หยังน่าเกลียดดอกจ้า เสื้อแบบนี้ผู้ใดเขาก็ใส่ได้ <laughs> การกินเนาะจ้ะ การเว้า ลักษณะบุคลิกท่าทางของแต่ละคนบ่คือกันค่ะ อย่ามาปัญญาอ่อนติกันเถาะจ้ะ เนาะ สมองอะมี มนุษย์นี่ โอ้ย มนุษย์โลก ทำไมอยู่ใต้ตมจังเลยจ๊ะ <laughs> มีคลิปหนึ่งมาจากคอมเมนต์จุนดัดจริตละพะนะ หม่องใด <laughs> มันข้นจ้ะ ยังอุ่นยังข้น พริกแกงใต้ สุดยอดของความสุดยอด มันสิคล้ายแกงไตปลาละจ้ะ แต่กลิ่นมันไม่ใช่ กลิ่นมันเป็นแกงเผ็ดใต้ค่ะ แต่เข้มข้นมาก โอ้ย ลืมเอามะเขือมากิน แดดร่มลมเย็นก่อนจ้า จุนจะสิออกไปหาซื้อของ ใบนี่จ้ะ นั่นก่อน ใบผักแพว ขอโทษด้วยจ้ะจักหน่อย เขาเล่นอยู่ข้างล่างเสียงดังๆ อยู่บ้านก็สิหน้าตาแบบนี้จ้ะ เป็นอีเพิง พอออกไปข้างนอกก็เป็นอีแพงค่ะ <laughs> ยิ่งตอนไปต่างประเทศยิ่งเป็นอีแพงค่ะ เพราะอยู่บ้านเราอยู่ในห้องเราจะเป็นอีแพงตลอดเวลาไม่ได้ค่ะ มันร้อน ถูกใจจูนคัก น้ำยา เข้มข้นคักจ้ะ จูนหวังว่าสิเห็นเนาะค่ะเนาะ จูนก็คอยทยอยตอบคอมเมนต์เด้อจ้ะ คันคอมเมนต์ใดมันเด้งขึ้นมา ตอนที่จูนอยู่หน้าจออยู่ จูนก็ตอบทันทีเลยจ้ะ จูนอยากกินแกงจืดมะระไหมคะ แกงจืดมะระ ใส่ผักกาดดองโรซ่า ก็สิแซ่บ จูนว่าสิเฮ็ดสไตล์อันอิหยังเกาะ ไข่พะโล้แหมจ้ะ เอาใส่ไข่นำ ใส่มะระจีน ใส่ผักกาดดองโรซ่า เอาไว้เวลาเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้แหมจ้ะ เฮ็ดคล้ายๆ แกงจืดคนเวียดนามแหมจ้ะ กระชาย พริกลูกโดด เดี๋ยวมื้อแลงจูนว่าสิเฮ็ดกินเบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดบ่ แต่ว่าคิดไว้ซื่อๆ จ้า คิดไว้ พอออกไปแล้วไปพ้ออย่างใหม่ อาจสิอยากกินอย่างใหม่ พริกทอดคั่วงายังส่งเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานจูนก็เพิ่งออกไปส่งของมา ส่งเหมือนเดิมค่ะ ใครที่สอบถามมา โอ้ย ขอโทษจ้ะ ใครที่สอบถามมา เผ็ดบักพริกโดดจ้ะ โอ้ เผ็ด เผ็ดทั้งพริกแกง เผ็ดทั้งพริกโดด สะใจครับ พุ้นน่ะจ้ะ มา มา มาจัดการนำจูน เข้มข้นน้ำยา กินได้สองถ้วยค่ะ แต่ว่าจูนอยากให้มันหมดเทื่อเดียว <laughs> กลับมาพ้ออากาศร้อนๆ คิดฮอดเกาหลีใต้เลยจ้ะ จูนเป็นผื่น ที่ไปอันจอมเทียนมา ผื่นแดดแม่จ้า มันร้อนหลายเนาะ มันอบ มันร้อน ซื้อขนมจีนมาถาดหนึ่ง ซื้อมาจากตลาดแม่ละออล่ะจ้ะ มันเส้นเหนียวนุ่มดี จูนเลยซื้อมา ผักนี่ก็เหลือ ก่อนไปจอมเทียน เนื้อปลา พริกลูกโดด โอ้ มันเผ็ดแท้อีเพียวอีแม่ เผ็ดฮ้อนคอ แต่แซ่บจ้ะ เพราะมันเข้มข้น กระชาย แมงวัน แมงวันมันมา อากาศร้อนจ้ะ แดดมันแฮง แสงสว่างมันเลยเข้ามาจ้ะ ห้องจูนมันอยู่หน้าลิฟต์เนาะจ้ะเนาะ แล้วตึกมันเป็นตัวยู จูนอยู่ตรงกลางตัวยูจั่งซี้แหมจ้ะ ลมมันก็เลยทอดี จูนก็เลยเปิดประตูหน้าบ้าน เปิดหน้าต่าง เอ้ย เปิดระเบียง เบิ่งจ้า เดือนนี้ค่าไฟจูนต้องหลายแน่นอน จูนเปิดแอร์นอนซุมื้อ มันร้อน ฟลาย หน้าร้อนก็บินมานำ โอ้ เผ็ด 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 เผ็ดออกฮ้อนคอจ้ะ เดี๋ยวจูนสิขอลาเด้อค่ะเด้อ จัดให้หมด มื้อแลงได้กินเมนูใหม่ The last bite ค่ะ I'm going to say bye. เดี๋ยวจะสรรหาให้หมด ไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ไปละจ้า